ท่านผู้ชมยังอยู่ในรายการถอดรหัสความสำเร็จในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ เรื่องราวของโฆษณาของกิฟฟารีนที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น และทำให้ท่านทำงานได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เชิญรับชมต่อได้เลยครับ
คนที่อยากทำธุรกิจเขาจะสนใจเรื่องของกำไรครับ และคนถ้าเข้ามาทำกิฟฟารีนเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเขาบอกเดือนเดียวเขาได้คืนแล้ว และบางเดือนเนี่ยพอเข้ามาเดือนที่สองเนี่ยกำไรเขาบอกว่าถ้าคิดถึงเป็นตัวเลขเขาบอกว่าเป็น สิบ เท่าเป็นร้อยเท่า เขาบอกถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยกำไร สิบ เท่ากำไรร้อยเท่าเขาถือว่า success หรือประสบความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมภาษณ์คนที่ทำธุรกิจมานะครับคุณหมอเขาบอกว่าคนเราทำการค้าเนี่ยเขาพูดคำว่า margin margin ยุคนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้ว แต่มาทำกิฟฟารีนเนี่ยตำแหน่งแรกเนี่ยกิฟฟารีนก็มอบผลประโยชน์ให้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ และทำนิดเดียวเนี่ยได้ margin จากกิฟฟารีนมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกถ้าคนทำการค้าและคิดเลขได้เนี่ยจะรู้เลยว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจ้าของกิจการจะยิ้มเลยครับคุณหมอ
รวมทั้งมันเป็นไปไม่ได้ในกิจการอื่นๆอีกเลยนะคะที่จะลงทุนแล้วได้กำไร
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนสองเดือนแรก
ใช่ ใช่ครับขนาดโรงงานยังไม่ได้เลยครับเนี่ย
ครับ
ตอนนี้โรงงานก็ถูกหมอกำลัง
<laughs> ครับ
โรงงานถูกหมอตั้งกฎอยู่เนี่ยครับ
ฮะ
เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองรู้สึกตอนนี้
ครับ
คับใจมากนะคะ
ครับภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ก็เลยจะเหมือนตอบโจทย์ความฝันของคนในยุคปัจจุบันด้วยนะคุณหมอที่ต้องการจะมีกิจการเป็นของตัวเองทีนี้หนังเรื่องที่สามเนี่ยจริงๆแล้วจะมาเชื่อมกับหนังเรื่องที่หนึ่งของคุณหมอด้วยนะครับพอคนเรามีมีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการปั๊บติดเรื่องแรกละเรื่องทุน
เรื่องทุน
นะฮะอันที่สองก็คือประสบการณ์นะฮะพอ
ที่สามก็คือสินค้าดีจริงหรือเปล่าค่ะ
อันที่สามก็คือสินค้ามีดีจริงหรือเปล่าติดตลาดหรือเปล่า
ใช่มีความมั่นใจไหมใช่ไหมฮะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงขมวดทั้งทั้งองค์ประกอบของการอยากจะมีกิจการไว้ในหนังเรื่องที่สามครับเรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมให้ตัวช่วยสำคัญสำคัญในนี้ก็อาจจะมีการนำเสนอเรื่องราวของระบบสนับสนุนอื่นๆนะครับถ้าเกิดท่านนักธุรกิจจะนำเสนอสิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือ Delivery นะครับเรามี Giffarine Channel เรามีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เรามีระบบการฝึกอบรมมีศูนย์กระจายสินค้าที่ทันสมัยและกระจายอย่างทั่วถึงนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้ท่านเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าการอำนวยความสะดวกที่สำคัญถ้าสมมุติว่าท่านจะนำเสนอประเด็นนี้นะครับในหนังไม่สามารถพูดได้เพราะอาจจะไม่เข้าใจแต่คือที่กิฟฟารีนเนี่ย พี วี เต็มจึงทำให้คนที่มาทำธุรกิจกับเราเนี่ยมีรายได้ที่คืนกลับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีความคุ้มค่าครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นเป็นรายละเอียดของการขยายความของภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ครับคุณหมอ
มีความคุ้มค่า ค่ะ นะคะ ภาพยนตร์โฆษณาจะผสมกันนะคะ เรื่องของหมอจะออกก่อนประมาณ สองสาม วันค่ะ แล้วต่อด้วยเรื่องของคุณหมอตั้มอีก
ครับ
สองสาม วัน อาจารย์เอกถัดมาอีก สองสาม วัน แล้วหลังจากนั้นก็จะผสมกันนะคะ สามเรื่องนี้จะใช้เวลาประมาณ สอง เดือนในการ on air ตลอด และหลังจากนั้นจึงจะมีเรื่องต่อๆไป เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่หมออยากจะเรียนทุกท่านว่าเหนือสิ่งอื่นใดโฆษณาเป็นเครื่องมือของทุกท่านใช่ไหมคะ
ครับ
ในฐานะที่ทุกท่านเป็นเจ้าของบริษัทลูกใช่ไหมคะ ชอบไหมคะโฆษณาสามเรื่องนี้ ค่ะ ปรบมือให้นิดนึงนะคะกับโฆษณาทั้งสามเรื่องของเรา แล้วท่านทราบไหมว่าอะไรจะเป็นตัวที่ทำให้โฆษณาทั้งสามเรื่องนี้ประสบความสำเร็จในการขยายงานของทุกท่านมากที่สุด อะไรคะ ใช่ค่ะ ท่านต้องทำบรรยากาศรอบๆตัวเราให้คึกคักตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ คึกคักก็ยังคะ นะนะคะคึกคักจริงๆโฆษณาสามเรื่องนี้จะช่วยท่านได้มหาศาล ถ้าคนที่เห็นหน้าท่านและเห็นหน้าท่านดูแล้วท่านเป็นนักธุรกิจที่คึกคักและมีความสุขใช่ไหมคะ ตื่นเต้นแล้วมีความสุข เขาจะถามว่าทำอะไรกันน่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่มือเนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด
ครับ
เดี๋ยวอังคารหน้าค่ะนะคะ เราจะมอบโบรชัวร์ให้ทุกท่านที่เข้ามาในงานประชุมโรงแรมอินทราฟรีนะคะ ท่านละหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งจะเป็นโบรชัวร์ที่อธิบายโฆษณาสามชุดนี้เรียกว่าเอาไว้ใช้ในการขยายงานค่ะ ส่วนที่เหลืออาจารย์เอกจะมีจำหน่ายให้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็จะคือครั้งแรกเนี่ยสำหรับท่านนักธุรกิจที่มาอินทรานะครับ
ค่ะ
เราก็มอบให้เป็นที่ระลึก
ค่ะ
ในนั้นก็จะมีสคริปต์ของหนัง และก็รูปภาพของของทั้งคุณหมอด้วยผมด้วยเนี่ยนะครับคำแล้วก็มีคำอธิบายของของหนังแต่ละเรื่อง แต่ในคำอธิบายของหนังแต่ละเรื่องเนี่ยจะสามารถใช้ในการตอบคำถามของผู้มุ่งหวัง หรือท่านที่สนใจในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอก สามสิบ วิมันสั้น เพราะฉะนั้นโบรชัวร์ที่จะแจกเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่ง ในขณะเดียวกันเราก็จะมีเอกสารแนะนำจริงๆท่านเคยได้เอกสารครบรอบ สิบเจ็ด ปีกันไหมครับ ได้
เก็บไว้ด้วยค่ะ
อ่าเอกสารเล่มนั้นนะครับที่ครบรอบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะเป็นเล่มหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ
มันจะเป็นตัวขยายความให้ลึกมากขึ้นค่ะ
เขาบอกเวลามีภาพยนตร์โฆษณาเนี่ยใครที่เป็นนักเล่าเรื่องได้เห็นภาพชัดเจน สนุกตื่นเต้นและน่าสนใจเนี่ยคนนั้นจะทำให้คนที่ที่ฟังเนี่ยเขารู้สึกอยากจะมาอยู่ร่วมทำธุรกิจด้วยนะครับแต่การเล่าเรื่องที่มีเทคนิคเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีภาพมีรูปประกอบ เพราะฉะนั้นสื่อต่างๆที่ท่านมีเอกสารครบรอบ สิบเจ็ด ปีแคตตาล็อกชุดสมัครต่างๆเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องมีติดตัวไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนคุยๆอยู่อ้อเสียดายไม่ได้มีเอกสารที่อยากจะส่งมอบให้เขา
อีกนิดนึงนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถ้ามีคอมนะคะ หรือว่ามีแท็บเล็ตเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เปิดให้เขาดู Giffarine Channel เลยก็ได้นะคะ แล้วบอกเขาเลยว่าเนี่ยช่องทางเนี้ยสามารถหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของกิฟฟารีนได้อีกมากมายนะคะเรื่องของโรงงานและผลิตภัณฑ์ก็เปิดได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณหมอตั้มเว็บไซต์อะไรคะ
มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเข้า giffarine dot com เนี่ย
ครับ
พอเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะกระจายไปเลยฮะว่าโรงงานศูนย์ ต่างๆ หรือว่าคลินิกนะฮะโรงงานจะเป็น
ครับ
giffarine factory dot com แต่เราไม่ต้องจำเลยนะฮะพอเราเข้า giffarine dot com เนี่ยมันก็จะมีหน้าให้เราลิงก์เลือกไปได้เองอย่างสบายครับ
ครับ
ทุกท่านต้องใช้เครื่องมือออนไลน์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีจะไปหาทีวีและบ้านใครเขาไม่มีจานอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากใช่ไหมคะ เปิดดู YouTube ก็ได้นี่ใช่ไหมคะอาจารย์เอกนะคะ
ครับคือถ้าจะดูในรายการของ Giffarine Channel เนี่ย พอเข้าไปดู YouTube มันก็จะสามารถดูได้หลายรายการนะครับ จะดูในส่วนที่คุณหมอต้อยบรรยายแบบที่ห้องดาวดวงใหม่ก็สามารถชมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะดูในส่วนที่เป็นรายการที่น่าสนใจของคนที่ประสบความสำเร็จก็รับชมได้ บางทีก็มีไฮไลท์ของงานครบรอบ สิบเจ็ด ปี นะครับที่เราเอาไปไปไป on ข้างบนไว้ฉายดูก็สามารถดูได้
อาจารย์เอ็ดบอกว่าเร็วๆนี้เราจะมีข่าวดีใช่ไหมคะที่กิฟฟารีน
ที่เราจะดูแบบ real time ผ่านทางออนไลน์
อ่ากิฟฟารีน Channel เนี่ยจะดูได้แบบว่า on time real time ตลอดเวลาเหมือนในโทรทัศน์เลยนะคะขอเวลาจูนหน่อยตอนนี้มันสั่นๆหน่อยใช่ไหม
ครับ เรา test ระบบแล้วฮะจริงๆภาพมันก็ขึ้นแต่มันอาจจะเขย่านิดนึงนะฮะมันเขย่านิดนึงเราก็
ค่ะ ค่ะ มันจะหยุดเขย่าเมื่อไหร่คะ
น่าจะน่าจะอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับน่าจะอีกสัปดาห์หนึ่ง
<laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะพอดีกับที่ทีวีของเราออกมานะ
ครับ เราก็กลัวว่าคนที่ดูไปด้วยจะเขย่าไปด้วยนะครับ
โฆษณาเรานะคะ เนี่ยค่ะ
แล้วเราก็เลยพยายามให้ภาพนิ่งตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนทุกท่านนะคะว่าเราไม่เคยนิ่งนอนใจเลยที่จะหากิจกรรมต่างๆที่จะเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยทำงานและสร้างกิจการของท่านได้ง่ายนะคะ
ครับ
วันนี้เราจับมือกันนะคะบริษัทแม่กับบริษัทลูกใช่ไหมคะนะคะและหมอก็มั่นใจนะคะว่าบริษัทของทุกท่านจะต้องเติบโตและโฆษณาชุดนี้จะมีส่วนช่วยอย่างแน่นอน
อ่า ครับ เสริมอีกนิดนึงครับคุณหมอครับเมื่อกี้เราบอกคนที่มาโรงแรมอินทราก็จะได้รับเอกสารชุดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดครับในงานประชุมประจำเดือนปกติแล้วในแต่ละจังหวัดจะมีงานประชุมประจำเดือนใช่ไหมครับที่งานประชุมประจำเดือนเนี่ยในช่วงของครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนแล้วก็ช่วงของครึ่งเดือนแรกๆของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราจะมีการแจกเอกสารชุดนี้ด้วยให้กับท่านที่ไปงานประชุมประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีญาติเพื่อนฝูงที่อยากจะแนะนำเนี่ยท่านสามารถเรียนเชิญเขาเข้าไปรับฟังเรื่องราวของธุรกิจของเราในงานประชุมประจำเดือนด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นักธุรกิจต่างจังหวัดนะคะ มันก็จะเป็นตัวทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นและมีรายละเอียดมากขึ้นค่ะสำหรับท่านนักธุรกิจที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะอย่าลืมนะคะถ้ามีใครสนใจโฆษณาของเราศึกษาจากเอกสารศึกษาจาก
ครับ
Giffarine Channel แล้วเนี่ยสักครั้งหนึ่งท่านพาเข้ามาที่โรงแรมอินทรานะคะมามาฟังหมอพูดที่ห้อง Guest Star หมอก็คิดว่าคนที่ท่านพามาก็จะเข้าใจคำว่าเจ้าของกิจการในกิฟฟารีนมากขึ้นค่ะ
ครับผมคุณหมอตั้มผมทราบว่าแบรนด์ไทยเนี่ยเวลาจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยต้องเรียกได้ว่า
หมอตั้มมีอะไร ประเทศบางประเทศส่งออกยากมากต้องถามคุณหมอตั้มค่ะ
บางประเทศบางประเทศเนี่ยส่งออกยากใช่ไหมขั้นตอนนี้
ใช่ครับแต่ ใช่ครับแต่ว่า
เราผ่านมาได้
เราผ่านมาได้ครับเราส่งมาได้อย่างเช่นเราส่งยาสีฟันอย่างนี้นะฮะไปที่ยุโรปอย่างเงี้ยเขาจะถามเลยว่าตรวจยังไงอะไรข้างไหนมาจากแลบไหนฟลูออไรด์มีเท่าไหร่เราบอกมีเท่านี้แลบไหนแลบโรงงานเราได้
ครับ
ไอ เอส โอ อย.ยุโรปจะบอกว่าโอเคเชื่อถือได้ไม่ต้องตรวจซ้ำเพราะนี่คือแลบมาตรฐานโลกแล้วเพราะฉะนั้นโรงงานเรา set central lab ของเราเนี่ยเป็นแลบมาตรฐานโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้เราส่งออกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าแลบโรงงานเรามันเชื่อถือได้ไงฮะเรานอกจากจะส่งออกแล้วนะโรงงานเราจึง central lab ยังรับตรวจจากทุกๆเครื่องสำอางในประเทศไทยเวลาเขาจะส่งออกเมืองนอกเนี่ยเขาต้องส่งบางอันเขาต้องตรวจวิเคราะห์กรมวิทย์ถ้ากรมวิทย์คิวเต็มบางรายการจะส่งให้เรางั้นเราที่หมอไปเช็คดูนี้ส่งหมดแล้วนะฮะทุกเครื่องสำอางในประเทศไทยที่ส่งออกนอกล้วนแต่ส่งแลบเซ็นทรัลแลบเราหลายๆรายการแล้วทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นโรงงานจึงเชื่อถือได้ในคุณภาพคือเราทำให้เป็นหลักของประเทศไทยอย่างแท้จริงให้เรามั่นใจตรงนี้ได้เลยนะครับครับ
ค่ะข่าวดีคือยาสีฟันของเราไปยุโรปแล้วนะคะ
ค่ะไปยุโรปแล้วนะฮะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็น story หรือเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่พอพูดคุยกับคุณหมอนักธุรกิจของเราจะเล่าได้ว่าสินค้าที่เราส่งออกแน่ๆยาสีฟันเรามีเราส่งไปที่ที่ยุโรปแล้วด้วยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เราใช้เล่าเรื่องได้
ฮะ ใช่ฮะ
อยากให้ท่านมั่นใจนะคะว่าคนไทยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาชอบของต่างประเทศค่ะ
นะครับ
แต่เขาจะมั่นใจถ้าของของไทยสามารถส่งออกต่างประเทศได้นะคะ นี่คือคำอธิบายที่หมอพยายามอธิบายให้พนักงานที่ดูไบเขาฟัง เขาถามหมอว่าทำไมเขาถึงกรูเข้ามาซื้อกิฟฟารีนในร้านของเขา ที่เมืองไทยเขาไม่ซื้อหรอนะคะ หมอก็บอกเขาว่าไม่ใช่หรอก ยูอ่ะเป็นความการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยที่ไปที่นั่น และเขากลับมาเขาก็จะมาซื้อกับนักธุรกิจคนไทยนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันตอกย้ำความเชื่อมั่นและทุกท่านก็ต้องใช้อาวุธนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
ในขณะเดียวกันนะคุณหมอ คนต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย
ครับ
ครั้งเราเปิดศูนย์กิฟฟารีนที่สาขาสยามสแควร์นะครับซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มาเดินเที่ยวชมในย่านสยามสแควร์บางครั้งก็เป็นจุดรอรถบัสที่เขานัดรวมกันเพื่อที่จะไปขึ้นก็ปรากฏว่าช็อปที่สาขาสยามสแควร์เนี่ยจะมีคนต่างชาติเข้ามาซื้อสินค้าของกิฟฟารีนด้วยโดยเฉพาะอย่างล่าสุดก็จะมีคนฮ่องกงคุณหมอฮะเพราะเขาเคยใช้เครื่องสำอางของเราทันทีที่เขาเห็นปั๊บเขาก็เข้ามาซื้อเลยเขาจำได้เขาก็จะเข้ามาซื้อเลยเพราะฉะนั้นคนต่างชาติเองมาเมืองไทยถ้าเจอช็อปของกิฟฟารีนก็เข้าไปซื้อเหมือนกันคนไทยพอไปเมืองนอกเจอช็อปก็เข้าไปซื้ออีกด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ยอมรับว่าสินค้าของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในครัว
อืม อืม จำได้เขาจำได้ ฮะ
เหมือนเหมือนตอนที่เราไปวางแฮร์รอดคนไทยเห็นก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เรือน ครับ
ฮะฮะ
นะคะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังเพื่อเป็นความภูมิใจนะครับที่เราเป็นคนในครอบครัวของกิฟฟารีนที่มีสินค้าติดตลาดไปทั่วโลกแบบนี้นะครับครับ
ค่ะ
คุณหมอ
ก็คงจะอยากให้ทุกท่านเตรียมตัวนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะสำหรับฤดูกาลของโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวประโยชน์จากโฆษณาชุดนี้ สร้างเครือข่ายของท่านให้มั่นคงนะคะจำได้ใช่ไหมคะที่เมื่อกี้หมอบอกว่าต้องเริ่มต้นจากบรรยากาศของตัวท่าน บรรยากาศของสายงานที่คึกคักมีชีวิตชีวานะคะ และหมอก็เชื่อว่าความมีชีวิตชีวาเนี่ยจะสร้างอาณาจักรในเครือข่ายของทุกท่านให้เติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับและผมเชื่อว่า ภาพยนตร์โฆษณาทั้งสามเรื่องนี้นะครับวันนี้คงทำให้คนที่ดูวันนี้คึกคักแล้วอย่าลืมครับ แพร่ขยายความคึกคักนี้ไปยังทีมงานของท่านด้วยนะครับและเราจะมาคึกคักร่วมกันสำหรับครึ่งปีหลังนี้กิฟฟารีนมีของขวัญชิ้นเด็ดๆมาฝากทุกท่านตลอดปีอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็ ท้ายสุดนะคะ ขอขอบคุณนักธุรกิจของเราหลายๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมนะคะ ในโฆษณาทั้งสามเรื่องนี้ของเราด้วยค่ะ
ครับวันนี้เสวนาของเรานะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกับการเสวนาดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวของโฆษณาตัวใหม่ครับ ที่จะเป็นระบบสนับสนุนทางการตลาดให้กับท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้กับทีมงานของท่าน เพื่อให้เครือข่ายของท่านเติบโต เมื่อเครือข่ายของท่านเติบโตแน่นอนที่สุดครับ ธุรกิจกิฟฟารีนของท่านก็จะประสบความสำเร็จ และเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ สมกับที่ท่านต้องการ เรื่องราวในวันนี้ถ้าท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือจะไปโหลดคลิปดูย้อนหลังนะครับ ที่ Giffarine Channel ดอท คอม ครับ เรื่องราวความสำเร็จยังมีอีกมากมายครับ รายการถอดรหัสความสำเร็จจะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ